สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊ฟก็จะมารีวิวของนั่นเองนะ ของที่แบบไว้เล่นนะนะ เออ โอเคนะ แป๊บนึงกล้องมันไหล ไป ไป โอเคมาละ อ่ะ อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวกิ๊ฟจะมาขอ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกไปก่อน เฮ้ยนักกิเลสชะมะ เออ อย่างแรกเลยนะ ชากุชี่เนี่ย มันเป็นชากุชี่ รัสบัน บางคนอาจจะหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะ แต่อันนี้ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ละ ซื้อที่ไหน เนี่ยสโลว์มากเลย ตรงหลังมันก็เหมือนแบบอบมาแบบเรียบร้อย อืม เหมือนหัวเราะเลยอะ ฮ่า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  ทั้งเพลงนะสันหน้าหัวเราะ มั่วละ อันนี้ก็เป็นหน้ายิ้มนะ เออนะ เออ บีบไปบีบมาก็แบบ นุ่มอย่างนี้เลย โอเค ต่อไปเป็น เออ เรียกว่าไงดีอะ หนูตาหาย หมีตาหายก็แล้วกัน เพราะกี้ทำตามันหายไปแล้ว อืม พี่ตัวนี้ใจร้าย เนี่ย ไอ้ตูดมันดูสิ ตูดทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็ อาจแบบ ไม่ได้ติดกาวหรอกมั้ง เนี่ย มันขี้หลุดอะเส้นมันเนี่ย แต่หอมนะ อืม กลิ่นแบบหอมๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ดมเลยอันอื่นอะ ต่อไปนะ ก็นี่ เป็นมาการองหน้าแบบ เออ เรียกว่าไงอะ หน้าเศร้าๆก็แล้วกันแบบ ที่กลัว อันนี้ก็ซื้อมา ยี่สิบบาทนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ ซื้อมา ยี่สิบบาท สุดท้ายเลย ตะเดน เป็นแบบ ซื้อที่เซเว่นอะเห็นไหมตรงเนี้ย มันมีสามอย่างเป็นไอติม แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ไอเนี้ย ช็อกโกแลตขาวอะไรเนี่ย เป็นแท่งเนี้ย นะ มันก็จะมีให้ลุ้นด้วยว่าเราจะได้รูปอะไร ไว้คราวหลังกิ๊บจะมาทำก็แล้วกันเนาะ คงไม่ได้ทำคราวนี้หรอกนะ โอเค โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ รีวิวของเล่นแบบ กระจิกกระเจียวนะ บ๊ายบาย